วันนี้ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกลองชุดประดิษฐ์นะครับ ก็ กระเดื่อง อันนี้ให้เห็นครับ แสดงครับ ทอมหนึ่ง กดทอมหนึ่ง โอ้โดนถอนแล้วครับโดนถอนครับ โดนถอนสองครับ อันนี้ ฉาบแคสนะครับ แล้วครับ แคสสองครับ ใช้ได้ครับผม ขอลานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับ สวัสดีครับ เราเจอกันคลิปใหม่นะครับ